ตอนที่สองร้อยยี่สิบสี่เจ้าฆ่าเขาไม่ได้ เหลยอ้าวผิดหรือ ไม่เหลยอ้าวไม่ผิด ต่อหน้าศัตรูที่เป็นภัยถึงชีวิตของเขาแล้วเขาไม่มีพลังพอที่จะไปสนใจชีวิตของคนอื่นเป้าหมายเดียวของเขาคือการเอาตัวรอด แต่การทำลายหมู่บ้านตระกูลหลิวนั้นเกี่ยวข้องกับเขาจริงๆต่อหน้าคำถามของหลิวจื้อเกาแล้วเหลยอ้าวได้แต่เงียบไม่อาจจะพูดอะไรออกมาได้คนพวกนั้นแม้ว่าเขาจะไม่ได้ลงมือฆ่าด้วยมือตัวเองแต่พวกนั้นก็ตายไปเพราะเขา เหลยเจี้ยนรวมไปถึงผู้คุ้มกันหลายคนต่างก็มองหน้ากันโดยไม่รู้ว่าจะพูดอะไรออกมา ข้ายอมรับว่าข้ามีส่วนที่ต้องรับผิดชอบกับความพินาศของตระกูลหลิวเหลยอ้าวสีหน้าเคร่งเครียดแต่เขาก็ยังแก้ตัวแต่ข้าต้องบอกว่าการตายของพวกนั้นเป็นอุบัติเหตุเจียงลี่ต้องการฆ่าข้าข้าต้องอยู่เฉยรอความตายหรือไง หลิวจื้อเกามองไปยังอีกฝ่ายด้วยความเครียดแค้นเจ้าคิดว่าจะสลัดความรับผิดชอบได้เพราะเหตุผลพวกนี้หรือที่คนตระกูลหลิวต้องตายเพราะอุบัติเหตุงั้นหรือ ทั้งเมืองจ้านเจียงแห่งนี้หลิวจื้อเกาเป็นคนแรกที่กล้าพูดกับเหลยอ้าวแบบนี้ เหลยอ้าวมองไปที่หลิวจื้อเกาข้าขอโทษเจ้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เจ้าก็ต้องชดใช้กับสิ่งที่เจ้าทำกับเจี้ยนเอ๋อ เจ้าทำตัวเองเขาสะบัดมือพร้อมกับดาบที่ถูกโยนเข้าใส่เท้าของหลิวจื้อเกา หลังจากที่เงียบอยู่นานเหลยอ้าวก็พูดขึ้นเจ้าลงมือเองเถอะข้ารับรองว่าข้าจะไม่ลงมือกับลูกของเจ้า หลิวจื้อเกาต้องตายนี่คือคำตัดสินของเหลยอ้าวแต่เรื่องนี้เขาเองก็ผิด ดังนั้นเขาจึงไม่คิดจะลงมือกับลูกของหลิวจื้อเกายังไงซะลูกของหลิวจื้อเกาก็ถือว่าเป็นขยะและไม่น่าจะเป็นภัยต่อเขาในอนาคต บรรยากาศในห้องดูหนักอึ้งจางอยู่มองดูฉากที่เกิดขึ้นนี้โดยไม่พูดอะไรออกมา หลิวจื้อเกามองไปที่เหลยอ้าวแล้วพูดขึ้นมา ผู้นำตระกูลเหลยข้าหวังว่าเจ้าจะทำตามคำพูด เขารู้ว่าเขาต้องตายและเขาไม่สนใจชีวิตของตัวเองแต่เขาไม่ต้องการให้ลูกของเขาได้รับโทษไปด้วย สบายใจได้เหลยอ้าวพูดแล้วต้องทำเมื่อพูดแล้วว่าข้าจะไม่ลงมือกับลูกเจ้าข้าก็ไม่มีทางทำอะไรลูกเจ้าเหลยอ้าวพูดขึ้นด้วยท่าทีเฉยเมยข้าเหลยอ้าวถึงไม่ใช่คนดีแต่ข้าก็ไม่อาจจะผิดคำพูดตัวเองได้ เมื่อได้ยินแบบนั้นหลิวจื้อเกาก็เงียบไปก่อนจะหยิบดาบที่เท้าขึ้นมา ฮู้เขาสูดหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับใบหน้าของคนตระกูลหลิวที่ตายไปเริ่มโผล่มาในหัวฉากของตระกูลหลิวเริ่มปรากฏขึ้นมาในหัวในหัวเขายังได้ยินเสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะของคนอื่นๆได้ ฉากที่งดงามนี้ดูราวกับเป็นความจริง สุดท้ายภาพการตายของคนในตระกูลหลิวก็กัดกินจิตใจของเขา พี่น้องสามลุงลุงสามทุกคนข้าขอโทษด้วยจื้อเกาผู้นี้ไม่มีความสามารถพอที่จะแก้แค้นให้พวกท่านได้หลิวจื้อเกาหลั่งน้ำตาออกมา พวกท่านรอจื้อเกาก่อนข้าจะตามไปหาพวกท่านในไม่ช้าหลิวจื้อเกาสูดหายใจเข้าลึกๆและยกดาบขึ้นก่อนจะแทงเข้าใส่อกตัวเองอย่างแรง แต่ตอนวิกฤตนั้นเองกลับมีเสียงตะโกนดังขึ้นท่านพ่อ หลิวจื้อเกาชะงักไปและหันไปมองที่ประตู ซิงไห่ ทุกคนต่างก็หันกลับไปมองที่ประตูและพบชายหนุ่มที่ผมเผ้ายุ่งเหยิง ชายหนุ่มนี้มีร่างกายที่ผอมบางเขาดูราวกับก้านไม้ไผ่ที่แม้แต่ลมก็พัดเขาปลิวได้แต่สายตาเขากลับโดดเด่นราวกับหลุมดำ เหลยอ้าวคิ้วขมวดทันทีหลิวซิงไห่ ท่านจะทำอะไรหลิวซิงไห่รีบวิ่งไปหาหลิวจื้อเกาพร้อมกับประคองพ่อตัวเองเอาไว้และมองไปที่เหลยอ้าวเหลยเจี้ยนจางอยู่และคนอื่นๆด้วยสายตาเย็นชา หลิวซิงไห่เจ้าออกไปซะเหลยเจี้ยนจำหลิวซิงไห่ได้เขาเป็นอัจฉริยะที่โด่งดังในเมืองส่วนอีกฝ่ายเองก็โด่งดังในฐานะขยะ หลิวซิงไห่มองไปที่เหลยเจี้ยนและพูดขึ้นมาด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเหลยเจี้ยนข้าไปหาเรื่องเจ้าหรือไงทำไมเจ้าถึงได้ทำกับข้าแบบนี้ แม้ว่าหลิวจื้อเกาจะไม่ได้สนใจหลิวซิงไห่มากนัก แต่หลิวจื้อเกาก็เป็นพ่อของหลิวซิงไห่หลิวซิงไห่เหมือนจะไม่ถูกกับพ่อของเขาแต่ไม่ว่าจะผิดใจกันแค่ไหนแต่เขาก็ไม่อาจจะปล่อยให้คนอื่นมาฆ่าพ่อของตัวเองได้ เจี้ยนเอ๋ยอย่าไปสนใจเด็กนั่นเหลยอ้าวห้ามไม่ให้เหลยเจี้ยนพูดต่อ จากนั้นเขาก็บอกกับหลิวจื้อเกา หลิวจื้อเกาข้าบอกแล้วหรือไงว่าจะรักษาคำพูดเรื่องนี้เจ้าน่าจะอธิบายด้วยตัวเองเราแค่แก้แค้นอย่าถือว่าเราโหดร้ายเลย